สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องหวยๆที่ข่าวที่เราจะเปลี่ยนชื่อวิดีโอจากข่าวหวยเป็นรวมเลขเด็ดแทน เพราะยังไงจุดประสงค์ของวิดีโอนี้ก็คือการรวมเอาเลขเด็ดแต่ละที่มาให้คุณผู้ชมได้เลือกซื้อกันตามใจชอบ ว่าแล้วก็เริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลย
โอ้ยเอาไม่ใช่ข่าววะ
คอหวยขอเลขเด็ดตะเคียนแม่ลาวทองหลังโผล่ให้ชาวบ้านเห็นเชื่อมาให้โชค ศาลแม่ตะเคียนทองและเจ้าแม่ลาวทองตั้งอยู่ริมลำคลองจังหวัดปราจีนบุรี หลังจากที่มีข่าวว่าหนุ่มหาปลาไปพบกับหญิงสาวใส่ชุดไทยสบายสีเขียวมาปรากฏตัวให้เห็น ขณะที่กำลังตอกหมุดวางข่ายดักปลาแล้วเดินกลับบ้านไม่รู้สึกตัวโดยทิ้งรถจักรยานยนต์เอาไว้ จนเป็นที่ฮือฮาของชาวบ้าน เนื่องจากศาลแม่ลาวทองอยู่ห่างจุดดังกล่าวราวครึ่งกิโลเมตร โดยก่อนหน้านี้เคยมีคนพบเห็นหญิงสาวสวมใส่ชุดไทยสีเขียวยืนรออยู่บนสะพานใกล้ศาลมาแล้วเช่นกัน ซึ่งหลายคนก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเจ้าแม่ลาวทองมาปรากฏตัวให้เห็น ทั้งนี้จากการสังเกตที่กระถางมีธูปเสียงทายจุดไว้ขึ้นเลข ห้า สี่ สี่ ชัดเจน และในขณะที่ชาวบ้านกำลังจะเข้าบันทึกภาพเลขบนกระถางธูปนั้น ปรากฏว่ามีกิ้งกือขนาดใหญ่เดินมาจากไหนไม่รู้ ผ่านหน้าชาวบ้านเข้าไปอยู่ใต้แท่นบูชาแล้วไม่ออกมาอีกเลย ทำเอาหลายคนรู้สึกขนลุกไปตามๆกัน เลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งงวดวันที่ สิบหก เดือน สิบ ปี หกสี่ ที่จะมาถึงนี้สั้นๆว่าชอบเลขหนึ่งมาก ในขณะที่ในกลุ่มของแม่น้ำหนึ่งก็ได้เผยออกมาโดยมีข้อความว่ารัฐบาลไทยงวด สิบหก ตุลา หกสี่ หนึ่ง ถึง หก หนึ่ง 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 หก หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด และ หนึ่ง หก เจ็ด เลขมงคลหวยงวดที่แล้วตรงเป๊ะ สอง ตัว สาม ตัวตรง คอหวยห้ามพลาด สำหรับเลขเด็ดเลขมงคลงวดวันที่ สิบหก นี้มาครบทั้ง สอง ตัวและ สาม ตัวตรง โดยมีเลข แปด เก้า สาม ห้า ที่มาแรงและขายดีบนแผงลอตเตอรี่ หรือจะเป็นเลขเบิ้ลอย่าง แปดแปด ก็ถือว่าเป็นเลขเรียกทรัพย์ด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีเลขเด็ดเลขมงคลตัวอื่นๆที่น่าสนใจอีก เช่น เลขเจ็ด และเลขห้า สำหรับเลขเด็ดอย่างเลขหนึ่ง สาม และ สอง หก แปด เก้า กลายเป็นเลขเด็ดประจำงวดวันที่ สิบหก นี้ และกลายเป็นเลขหายากเป็นที่เรียบร้อย นอกจากนี้ให้ระวังเลขเบิ้ลอย่าง แปดแปด กันด้วย สำหรับคอหวยที่เล็งเลขในไว้อาจจะต้องรีบหาซื้อกันหน่อย ไม่งั้นก็อาจชวดรางวัลไปอีกรอบ หวยปฏิทินวัดไผ่เขียว ปฏิทินจีน หลังงวดที่แล้วโดนตรงๆ เมื่อผลการออกรางวัลฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ หนึ่ง ตุลา สองห้าหกสี่ ก็ออกตรงๆ เจ็ดหนึ่ง คราวนี้ลองมาดูแนวทางกันว่า เลขไหนจะมาแรง โดยมีเลขสามตัวมาให้ตีดังนี้ ศูนย์ หนึ่ง สาม และ หก ซึ่งเราคอหวยก็ไปตีเลขต่างๆกันเป็น ศูนย์ สาม หก ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม หก หนึ่ง สาม หก เก้า หนึ่ง แปด แปด สาม หก แปด หนึ่ง หก ศูนย์ สาม ศูนย์ หก หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สาม หก เก้า สาม เก้า หก แปด หก และ หก หก เลขนายกเยือนเมืองคอน มัดรวบมาให้บรรดาคอหวยไม่พลาดที่จะส่องเลขเด็ดที่เกี่ยวกับนายก ทั้งเลขทะเบียนรถ ห้าแปดหนึ่งเจ็ด เลขเครื่องบิน หนึ่งหนึ่งสองสี่ รวมทั้งเลขที่เป็นอากัปกริยาของนายกตู่ ทั้งการชูสองนิ้ว การทำสัญลักษณ์มือสามนิ้ว I love you และสัญลักษณ์โบกมือห้านิ้ว เพื่อทักทายพี่น้องประชาชน ก็ไปตีเลขกันได้ตามใจชอบ
แต่ถ้าตีคนใบ้เลขด้วยก็ดีนะ
เลิศดีวันสำคัญประจำเดือนตุลาหกสี่ มักจะตรงกับวันที่เลขสวยๆและเลขเด็ด สิบหก สิบหก สี่ เลขมงคลที่หลายคนกำลังจับตา และมองหาบนแผงลอตเตอรี่กันดังนี้ ศูนย์หกหนึ่งสี่ เทศกาลกินเจ ยี่สิบเอ็ด วันออกพรรษา หนึ่งเจ็ด วันตำรวจ สองหนึ่ง วันพยาบาล และ สองสาม วันปิยมหาราช นอกจากนี้ยังมีเลขมงคลประจำเดือนตุลาอื่นๆ เช่น เลขเก้า เลขหก เลขแปด และเลขศูนย์ ปิดท้ายกันด้วยข้อหวยแห่ส่องเลขเด็ดเหลือมใหญ่เลื้อยซุกห้องเครื่องรถเก๋งเชื่อมาให้โชค เป็นรถเก๋งยี่ห้อนิสสันอเมร่าสีบอลเทาทะเบียนกนห้าหนึ่งเก้าศูนย์ เพชรบูรณ์ ใช้เวลาจับงู สิบห้าถึงยี่สิบ นาที งูมีขนาดยาวเกินกว่า สาม เมตร ใครแม่น ใครเซียน เอาเลขไปตีกันได้ตามใจชอบ และสำหรับใครที่อยากลองเล่นหวย แทงหวย เรามีเว็บให้เข้าเล่นพร้อมกลุ่มเข้าไปพูดคุยกันได้ ซึ่งในเว็บเรามีหวยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหวยยี่กี่ หวยฮานอย หวยลาว หวยรัฐบาล เรามีหมด ไม่มีอั้น พร้อมแทงได้ทุกเลข ใครอยากลองก็เข้าไปลองกันได้ ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่าง แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดี